ข้างถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับ เลียบคลองช่องนนทรี ตอนนี้กำลังมีโครงการปรับปรุง เกาะกลางนะครับน่าจะทำเป็น สวนหย่อมลอยฟ้านะครับโครงการที่ต่อเนื่องมาจากตรงแยกสาทรนะครับ จากต้นทางที่แยกสุรวงศ์นะครับ แล้วก็มาถึงตรง สี่แยกสีลม มาถึงสี่แยกสาทรตัดกับ นราธิวาสราชนครินทร์แล้วก็ยาวมาเนี่ย คิดว่าน่าจะโน่นแหละครับไปถึง ปาก คลองช่องนนทรีถนนพระรามที่สามนั่นแหละครับ เป็นโครงการปรับปรุง ฟุตบาทแล้วก็น่าจะมีการทำเป็น สวนหย่อมลอยฟ้านะครับ ข้อมูลนี้ไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าเห็นมีว่าเป็นโครงการน่าจะเป็นโครงการเดียวกัน จากที่เป็น ทางวิ่ง เลียบเกาะกลาง บี อาร์ ที มีการปรับปรุงนะครับ ปิดจุดกลับรถตรงหน้า เทคโนราชมงคลนะครับราชมงคลกรุงเทพ วิทยาเขต เทคโนโลยี ราชมงคลกรุงเทพก็อุ้ยหนาวหนาววันนี้หนาวมาก ลมเย็นมากเลย เอ็มฟูเช่ หนาวหนาวตรงนี้มีลุมพินีเพลทด้วย standby งานครับ ยังไม่กบ ห้าโมงกว่าจะสี่จะหกโมงแล้วครับ มาตั้งแต่ยังไม่สี่โมง หนาวจน ปากสั่นลมแรงต้องใส่หน้ากากปิดไว้หน่อย ขี้ฝุ่นหายใจไม่ออก แสบจมูก ไปถ่ายบรรยากาศริมถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับ ห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้ว นี่โอ้แมคโครกับโลตัสเดี๋ยวนี้เจ้าสัวเอามารวมกันแล้วเหรอ จากแมคโคร มีโลตัส มอเข้าไปอยู่รวมกันด้วยอืม เหมาไปหมดแล้ว